Eco School เป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้เพื่อสร้างพลเมืองที่มีจิตสำนึก มีความตระหนัก มีทักษะ และมีส่วนร่วมในการดูแล ปกป้องและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ซึ่งผลสัมฤทธิ์ที่เกิดจากการเรียนรู้คือ เด็กนักเรียน และครูผู้สอนมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านทัศนคติ มีความภาคภูมิใจและเห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อม เพื่อนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อันเป็นตัวบ่งชี้ถึงความสำเร็จของการพัฒนาผู้เรียนตามแนวทางการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาพลเมืองที่มีความพอเพียงและยั่งยืน ในฐานะเป็นพลเมืองโลกโรงเรียนบ้านวังโรงใหญ่สามัคคีได้จัดทำหลักสูตรบูรณาการที่ผู้เรียนและครูร่วมกันสร้างขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากกิจกรรมที่ทำและนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีคุณภาพและมีความสุข เป็นสมาชิกที่ดีต่อสังคม โดยจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างผู้สอนและผู้เรียน การจัดกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญที่สุดคือการออกแบบและการใช้เครื่องมือสื่อเพื่อส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ต่างๆ โดยประเด็นสำคัญคือต้องทำให้เด็กสนใจใคร่รู้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายสำคัญคือ เด็กได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ
ด้านที่ 1 การบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมศึกษา สถานศึกษามีระบบการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่มีประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน มุ่งเน้นไปที่การบูรณาการ โดยเริ่มจากผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาคุณภาพด้านสิ่งแวดล้อม มีการกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจเป้าประสงค์ และแผนงานหรือโครงการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ใช้ข้อมูลสารสนเทศในการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ดำเนินงานตามแผนโครงการและนิเทศติดตามประเมินผลอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมสนับสนุนงบประมาณและทรัพยากร รวมถึงเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ผู้บริหาร ครู และบุคลากรในสถานศึกษามีความรู้ ความเข้าใจ และมีการนิเทศ ติดตาม กำกับ ประเมินผลการปฏิบัติงานด้านสิ่งแวดล้อมศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 2 หลักสูตรและกระบวนการจัดการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมศึกษา มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาบูรณาการสิ่งแวดล้อมศึกษาและประเมินผลการใช้หลักสูตรบูรณาการสิ่งแวดล้อมศึกษา จัดทำหน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการสิ่งแวดล้อมศึกษาตามบริบทของท้องถิ่น พัฒนาสื่อ นวัตกรรม และนำมาใช้ในแหล่งเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ด้านที่ 3 การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน มีการจัดการภูมิทัศน์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ด้านที่ 4 ด้านการมีส่วนร่วมและการสร้างเครือข่ายสิ่งแวดล้อมศึกษา รวมถึงบุคลากรในโรงเรียน การมีส่วนร่วมของชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การสร้างภาคีเครือข่ายในการดำเนินงาน และขยายภาคีเครือข่ายในการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ด้านที่ 5 ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ด้านความรู้ มีการบันทึก อภิปราย วิเคราะห์ ตรวจสอบ และสรุปความรู้ประโยชน์ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ปัญหาสิ่งแวดล้อม และการรับมือกับภัยพิบัติ และนำเสนอความเข้าใจด้วยวิธีที่หลากหลาย ติดตามข่าวสารสภาพปัญหาสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจและสังคมอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ รู้จักสำรวจ รวบรวมทรัพยากรท้องถิ่น เข้าใจสาเหตุ ปัญหาท้องถิ่น และร่วมกันวางแนวทางในการแก้ปัญหาตามวัยและบริบทของโรงเรียน ด้านเจตคติ ร่วมกิจกรรมในการคิดอย่างมีเหตุผล สร้างเครือข่าย และมีส่วนร่วมในกิจกรรม ด้านทักษะ ปฏิบัติตนมีวิถีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี
ผลที่ได้จากการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรสิ่งแวดล้อมศึกษานะคะ เด็กๆก็จะมีวินัยใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นค่ะ มีวินัยก็คือการทิ้งขยะเป็นที่และรู้จักแยกขยะ ขยะรีไซเคิล ขยะที่นำกลับมาใช้ใหม่ก็จะแยกต่างหากค่ะ แล้วก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะ คือทำให้โรงเรียนสะอาดขึ้น โรงเรียนน่าอยู่ น่าเรียนมากยิ่งขึ้น แล้วจากนั้นคุณครูก็มีการปลูกฝังให้เด็กๆนำขยะที่ใช้ ที่ทิ้งแล้วนะคะนำกลับมาใช้ใหม่ โดยการมาทำสื่อการเรียนการสอนของเล่นสิ่งประดิษฐ์ให้กับนักเรียนทำให้นักเรียนรู้จักตระหนักรู้ถึงคุณค่าของของนั้นๆ และเป็นการประหยัดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ค่ะ
สำหรับผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนนะคะ ในการจัดการบูรณาการสิ่งแวดล้อมศึกษานะคะ ด้านความรู้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา มีการใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อม มีการอนุรักษ์และรักษาให้สิ่งแวดล้อมอยู่กับเรานานๆนะคะ ด้านเจตคตินักเรียนมีการร่วมกิจกรรมคัดแยกขยะ มีการนำขยะเหลือใช้มาจัดทำเป็นธนาคารขยะ แล้วก็ทำขยะให้เป็นทองคำค่ะ สำหรับด้านทักษะนะคะ นักเรียนมีการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การใช้ชีวิตอย่างพอเพียงพอประมาณนะคะ การพึ่งตนเอง การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า การปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ การลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ
หลังจากที่นำหลักสูตรบูรณาการสิ่งแวดล้อมมาปรับใช้ภายในสถานศึกษานะคะ ส่งผลให้ผู้เรียนและบุคลากรภายในโรงเรียน มีจิตสำนึก มีความตระหนัก และให้ความร่วมมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะ นำไปสู่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับการจัดการเรียนการสอน ของเด็กปฐมวัย แบบบูรณาการให้เข้ากับ สิ่งแวดล้อมนะคะ ค่ะครูก็จะสอดแทรกเข้าไปในการจัดการเรียนการสอนการจัดประสบการณ์ให้กับเด็กนะคะในแต่ละหน่วยเช่นหน่วยตาวิเศษนะคะคุณครูก็จะจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กได้รู้จักการแยกขยะ การทิ้งขยะให้ถูกที่การนำขยะมารีไซเคิลนะคะ กิจกรรมที่2คือกิจกรรมการรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะคุณครูก็จะเชื่อมโยงเข้าไปในหน่วยของการรักต้นไม้นะคะในหน่วยของต้นไม้ให้เด็กรู้จักการปลูกการดูแลต้นไม้การรดน้ำต้นไม้และประโยชน์ของต้นไม้ค่ะ การอนุรักษ์ธรรมชาติของอนุบาลก็จะสอดแทรกเข้าไปใน การจัดกิจกรรมทุกหน่วยการเรียนรู้ได้เลยค่ะ
รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าได้มารับบรรยากาศใหม่ๆนอกห้องเรียนและได้มารับประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ
ทำให้ห้องเรียนและโรงเรียนสะอาดและน่าอยู่มากขึ้นค่ะ
Eco School ทำให้พวกผมได้ไปสืบค้นข้อมูลด้วยตนเองครับ ได้ไปสำรวจพูดคุยกับผู้คนในชุมชน
พวกผมได้ทำงานร่วมกันครับ
เป้าหมายของโรงเรียนคือ ให้เด็กเป็นคนเก่ง เป็นคนดีของสังคม และรู้จักวิธีการจัดความคิดอย่างเป็นระบบ เรียนรู้การสืบค้นข้อมูลด้วยวิธีการต่างๆ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคือฐานข้อมูลขนาดใหญ่ชนิดหนึ่ง ที่ช่วยพัฒนาความคิดได้เป็นอย่างดี โรงเรียนบ้านวังโรงใหญ่สามัคคี นำโดยท่านผู้อำนวยการคมสัน คุ้มกระโทก และคณะครู บุคลากร ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เสียสละเวลา รับฟังการนำเสนอการจัดการเรียนการสอน การบูรณาการของกิจกรรมโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาไว้ ณ โอกาสนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ